เช้านี้เราก็อยู่กันที่
ปราสาทเขาน้อย ตรงนี้คือตำบลคลองน้ำใสอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ
สระแก้ว
ปราสาทเขาน้อยนี่อยู่ในสัญลักษณ์ของจังหวัดสระแก้วด้วยนะครับ
ใช่เป็นตราประจำจังหวัดสระแก้วนะคะ
ครับ
ที่นี่ก็มีความสำคัญค่อนข้างมากเลยนะคะเพราะว่าเป็น โบราณสถานที่ค่อนข้างเก่าแก่เนาะพี่เปียก
ใช่ครับ อันนี้อยู่ในความดูแลของกรมศิลปากรนะครับ
ใช่
สถานที่ที่สำคัญที่อยู่ในบริเวณของตัวปราสาทเขาน้อยก็คือวัดเขาน้อยสีชมพูนะครับ ซึ่งที่วัดเขาน้อยสีชมพูเนี่ยก็จะเป็นทางขึ้นทางหนึ่งที่จะขึ้นมาปราสาทเขาน้อยนี้ได้ด้วย
ใช่แต่ว่าทางวัดเนี่ยถ้าเรามาทางวัดกันอ่ะเราก็จะต้องเดินขึ้นมานิดนึง
เดิน <laughs> ครับ
แต่ถ้าสมมุติใครไม่สะดวกเดินเรามีอีกทางนึง
เป็นทางรถนะ ได้ยินว่ามาทางข้างหลังใช่ไหมข้างหลังนะฮะ
ใช่ขึ้นทางด้านหลังได้ก็คือขับรถขึ้นมาได้แล้วก็
ครับ ขึ้นมาสบาย
จอดรถปุ๊บเดินขึ้นไปนี่เลยด้านหลังเรา
ๆครับ
อีกนิดนึงก็ถึงตัวปราสาทแล้ว
ใช่ครับ แถวนี้เนี่ยอากาศนะครับร่มรื่นมากถึงจะมีแดดแต่ลมก็จะพัดตลอดเวลานะครับ และบริเวณนี้ก็จะมีศาลอยู่ หลายแห่งนะครับที่สำคัญก็คือศาลเจ้าพ่อเขาน้อยนะครับ
ใช่ค่ะศาลเจ้าพ่อเขาน้อยเมื่อกี้เราก็ไปไหว้สักการะท่านเรียบร้อยแล้วเนาะก่อนที่จะขึ้นไปด้านบนกัน
ครับ ใช่ ครับ
พี่เปียกตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงปราสาทเขาน้อยกันแล้วเนาะ
ครับด้านหลังนี่ใช่ไหมครับ
นี่เบื้องหลังเราเลยอยู่ด้านหลังเลยสวยงามมาก
โอ้ด้านหลังนะครับ สวยครับลมดีด้วยครับข้างบนเนี่ยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยนับความสูงนะนับระยะทางขึ้นมาจากศาลเจ้าพ่อเขาน้อย
ได้เท่าไหร่
<laughs> ได้ประมาณ100เกิน130ขั้นแน่นอนครับ
เกิน130 ขั้น
ครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเป๊ะๆเท่าไหร่นี่เดี๋ยวไปคุยกับ คนในพื้นที่นะวันนี้ท่านได้ มาให้เกียรติมาดูแลพวกเรามาให้ข้อมูลกับพวกเราหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราเรียนเชิญท่านมาเลยไหม
ครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะไปคุยกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้ำใสนะครับท่าน นายกอบตครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะได้มาคุยกัน สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รบกวนแนะนำตัวอีกทีครับ
ครับผมนายธนวัฒน์โกมลกุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้ำใสซึ่งเป็นเขตรับผิดชอบในตำบลครับ
ครับมีกี่หมู่บ้านครับ
ค่ะ
มี 12 หมู่บ้านครับ
ตำบลนี้ 12 หมู่บ้านนะครับ
12 หมู่บ้าน
ครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ปราสาทเนาะปราสาทเขาน้อยเนี่ยครับไม่ทราบว่าทางอบต มีแผนจะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวที่นี่ยังไงบ้างไหมครับเอาระยะสั้นๆก่อนก็ได้ครับ
ครับคือ ข้อเท็จจริงแล้วเนาะปราสาทเขาน้อยของเรานี้ก็เป็นมาตั้งแต่ยุคก่อนแล้วเนาะแต่การพัฒนาการอะไรก็ยังไม่มีผู้นำในท้องที่ที่จะ ประสานไปยังทางหน่วยเหนือว่าเราจะทำกันอย่างไรคือความรู้ยังน้อยกันอยู่
ค่ะ
ครับ
แต่ความมีของดีนั้นมีอยู่แล้วนะฮะเ
ใช่ค่ะ
<laughs> ครับ
ป็นตาสัญลักษณ์ของจังหวัดสระแก้วด้วยซ้ำไปครับ
ครับ
ค่ะ
นะ
ได้ยินว่าที่นี่เนี่ยทำงานกันแบบสามประสานเนาะบ้านวัดโรงเรียนเนี่ยครับแล้วก็ในลักษณะของการปกครองก็ท้องที่ท้องถิ่นเนี่ยก็มาดูแลด้วยกันใช่ไหมครับขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วครับว่าไม่ว่าวัดโรงเรียนไม่ว่ากำนันท้องที่ท้องถิ่นฮะ
ค่ะ
เป็นหนึ่งเดียวกันครับเชื่อมั่นได้เลยครับว่าตำบลคลองน้ำใส
ค่ะ
เป็นที่ประจักษ์ว่าเป็นหนึ่งเดียวกันของผู้นำ
ก็
ค่ะ
แล้ว
ต้องขอบคุณทางอบตที่ก็ได้ส่งเสริมเนาะเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้ครับผมช่วงนี้ก็ขอบคุณท่านนายกอบตนะครับขอบคุณ
ครับก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นเดียวกันครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับปราชญ์ชาวบ้านนะคะพี่เปียก
ครับ
คุณลุงมาแล้ว
คุณลุงมาแล้วสวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับค
ะ
นะครับอันนี้คือคุณลุงผ่องเกตสอนนะครับปราชญ์ชาวบ้านที่จะมาให้ข้อมูลในวันนี้ครับ
ณะอาจารย์ทุกท่าน ครับ ครับ
คุณลุงครับในเรื่องของความเป็นมาของปราสาทนี้ครับปราสาทเขาน้อยเนี่ยครับอยากให้คุณลุงช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงครับว่ามีความเป็นมายังไงแล้วทุกวันนี้ มี สิ่งที่เกี่ยวโยงกับวิถีชีวิตของคนแถวนี้ยังไงครับผมเชิญครับ
ครับเบื้องต้นอาจจะ เริ่มจาก พระเจ้าวรมันที่12มาก่อสร้างตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ ห่างจากอรัญญประเทศนี่12 กิโล
ครับ
ทิศเหนือ ทิศใต้กัมพูชาตะวันออกก็กัมพูชามันแบบประห้องนะครับอันนี้พื้นที่ตะวันตกก็ติดเขต เทศบาล ตำบลปากห้วย
ค่ะ
พื้นที่เขาน้อยสีชมพูนี่ครับเขาน้อยสีชมพูมีภูเขาอยู่4ลูก
ค่ะ
ลูกที่1ลูกที่2ก็มณฑปลูกที่3ก็ปราสาทเขาน้อยลูกที่4มันจะเป็น4ลูกด้วยกันครับฉะนั้น
อืม
พื้นที่ตรงนี้นะครับก็เป็นที่ เคารพสักการะบูชาของพี่น้องชาวตำบลคลองใสด้วยความเชื่อมั่น สมัยบรรพบุรุษปู่ย่าตายาย
ครับ
มาปัจจุบันนะครับปัจจุบันเร็วๆที่ปี 2517-18 เนี่ยอันนี้อันความเชื่อมั่นและความขลัง
ครับ
ของเขาน้อยสีชมพูนะครับ เครื่องบินโอวิสิตที่เราสู้รบกับเขมร ฝ่ายตรงข้ามนะครับจะไปบอม เขมร ที่ยิงลูก เครื่องบินโอวิสิตเราตก
ค่ะ
ก็ดลบันดาลว่า จะไปบอมตรงนั้นอ่ะเครื่องบินอภิสิทธิ์นะทีนี้ ภาคพื้นหนึ่งครับบอกพิกัดผิดบอกว่ามีภูเขาลูกหนึ่ง ถึงนั้นกดสวิตช์ได้เลย
<laughs>
นักบินจากกองบิน แถวโคราชมาบินเห็นภูเขาก็
ค่ะ
ดิ่งใส่เลย
หมายถึงเขาไหนครับ
เขา
เขานี้เหรอครับ
ตอนนี้เหรอ
ที่จริงมันเขาโน้นครับ
อ๋อ
นั่นแหละ ก็เรียกว่าพนมอะไร
ฝั่งด้านนู้นใช่ไหมคะ
ทีนี้พิกัดมันบอกผิดไง
บอกผิด
ก็ว่าเป็นมีเขาลูกเดียว
เขาลูกเดียว
<laughs> เขามองเห็นเขาก็ ดิ่งมากดสวิตช์ไม่ลงครับตอนนั้นพี่น้องประชาชนอพยพจาก คลองน้ำใสพระกระดองทะลองคลองคนมาอยู่นี่หมดเลยอยู่ตรงวัดเขาน้อยสีชมพู เครื่องบินกดสวิตช์ไม่ลง
คือถ้าลงนี่คือหมด
ถ้าลงหมดเลยครับ
ครับ
ทั้งวัดวาศาสนานะ
หมดเลย
ทีนี้ หลังจากนั้นนักบินก็ บินไปทีนี้พอพ้นเขาปุ๊บกดลงเลย กดลงเลย
อืม
ทำให้อาคารศาลาการเรียนเนี่ยชุดแตกพังหมดเพราะว่าหลังคาเป็นกระเบื้อง
ค่ะ
แต่ประชาชนไม่เป็นไรนะครับ
โอ้โชคดีมาก
อ๋อครับ
ทีนี้จากนั้นนักบินเขาก็ บินกลับมา ขอเข้ามาเขาบอกว่า ยอมรับว่าเจ้าพ่อ
ดูผิด
ไม่ใช่เจ้าพ่อเขาศักดิ์สิทธิ์มาก
อ๋อเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์มาก
ทำให้กดสวิตช์ไม่ลง
ครับ
ค่ะ
เขาก็เลยมาบินมาขอเข้ามาแล้วก็มาสัญญาว่าจะสร้างศาลาการเปรียญให้หลังทุกวันเนี่ย
อืม ครับ
อ๋อ
สำเร็จ เขามาสร้างสำเร็จอันเนี้ย
โอ้
ความเชื่อเล็กๆน้อยๆ
ลุงครับทำไมที่นี่ถึงชื่อปราสาทเขาน้อยสีชมพูอะครับ
<laughs>
ทำไมถึงมีสีชมพูครับ
อันนี้เขาเนี่ยแต่ว่าสมัยรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะเมื่อก่อนเป็นดงทึบนะตรงเนี้ย
ครับ
ค่ะ
ต้นไม้ขนาดนี้ขออนุญาตเรียกที่ว่าสีชมพูเนี่ย
ค่ะ
ที่ตั้งเมื่อก่อนก็เรียกกันธรรมดา ทีนี้ทางสำนักพุทธให้ตั้งขึ้นมา ก็ สีคือ อาจารย์สี กระบวกกับสีปราสาท
อ๋อสีปราสาทใช่ไหมคะ
สีปราสาทเรา สีปราสาทเราสีชมพู
ค่ะ
สีชมพูคือชมพูเนี่ยมันจะมีต้นไม้ต้นหนึ่งเขาเรียกที่เป็นน้ำหนามล่ะก็เรียกไม้ทอง
ค่ะ
สมัยนั้นเยอะเลย
อืม
เหลียวมาเรามองขึ้นมาเนี่ยมันจะ แดงอมชมพู
อ๋อ
ตอนนี้ยังมีต้นอยู่แต่ว่ามันน้อยแล้ว
ต้นอะไรนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าต้นทอง
ต้นทองนะครับ
ต้นทองของโบราณต้นทอง
ทอง
อืมครับ
มีหนาม งิ้วหนามทอง <laughs>
อ่าครับครับ
แต่เยอะมาก
ครับ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้มัน ถือว่ามันนานแล้วก็เลย ล้มผุพังไปเนี่ยเขาเรียก
อืม
ชมพูหรือเขาเรียกว่า เขาก็คือเขา
ค่ะ
น้อยคือเขาน้อย
ค่ะ
สีคือมีอาจารย์สีเนี่ยที่มาจำพรรษาที่สร้างบันไดขึ้นมาซึ่งคือสี
ค่ะ
อืมอาจารย์สีครับ
ลุง อาจารย์สี
แล้วชมพู
ชมพูดอกไม้ชนิดหนึ่ง
ก็คือดอกไม้ดอก
มาจากดอกไม้
ดอกต้นทอง
ต้นทอง
ต้น
ทอง
นี้แหละ
ทองบวกกับ ปราสาท
ปราสาท
บวกกับปราสาทครับอันนี้
ก็เลยกลายเป็นปราสาทน้อยเขาสีชมพู
ก็เลยเรียก
เขาน้อย
เลยเรียก
ใช่ไหมคะ
สีชมพู
เป็นปราสาทน้อยสีชมพูนี่ที่มาที่ไป
อ่า ครับก่อนที่จะไปดูที่ต่างๆเนี่ย ทางเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณลุงผ่องเกตสอนนะครับไว้
ครับ
ณที่นี้นะครับที่ได้มา
ครับ
เล่าถึงเรื่องสถานที่นะ
ค่ะ
ครับครับครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับขอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้คุณพระรักษาเทวดา
ปราสาทเขาน้อย หรือปราสาทเขาน้อยสีชมพู สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 12 และมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ในพุทธศตวรรษที่ 15 และคงความสำคัญถึงพุทธศตวรรษที่ 16 เชื่อกันว่าเป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดู ตัวโบราณสถานเป็นแบบก่ออิฐไม่สอปูนจำนวน 3 หลัง มีปราสาท 2 หลังที่อยู่บนฐานเดียวกัน คือปราสาทองค์กลางและปราสาททางด้านทิศเหนือ ส่วนทิศใต้เป็นอาคารตั้งอยู่บนฐานสูงเท่ากัน แต่แยกจากกันเพียงเล็กน้อย มีเพียงแนวฐานอิฐด้านหลังที่เชื่อมหากัน ทุกหลังมีทางออกทางเดียวเหมือนกัน คือด้านหน้าปราสาททางด้านทิศตะวันออก ที่นี่พบทับหลังปรากฏ 5 แผ่น คือทับหลังตรงประตูทางเข้าปราสาทองค์กลาง เป็นศิลปะเขมรแบบสมโบไพกุกทำจากหินทราย ส่วนอีก 4 แผ่นพบที่ตัวปราสาททางด้านทิศเหนือ จุดที่พบคือบันไดทางเข้าปราสาทและประตูหลอกทางด้านทิศตะวันตก ซึ่งเป็นศิลปะเขมรแบบไพกระเมง และพบที่บริเวณประตูหลอกด้านทิศใต้และทิศเหนือ เป็นศิลปะเขมรแบบสมโบไพกุก นอกจากนี้ยังพบจารึกกรอบประตูปราสาทเขาน้อย เป็นหินทราย จารึกอักษรปัลลวะ ภาษาสันสกฤตและเขมร ถือเป็นจารึกที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย เรียกว่าจารึกเขาน้อย และบริเวณด้านหลังปราสาทด้านทิศเหนือ ยังถูกค้นพบโครงกระดูกมนุษย์อีกด้วย
เนี่ยตรงเนี้ยขุดเจอ
ตรงนี้ ตรงนี้เขาขุดเจอโครงกระดูก
ขุดเจอโครงกระดูกสมัยโบราณคน8 ศอก คนสูงอ่ะ
สูง8 ศอก
<laughs> คนสูงใหญ่น่ะ คนสูงใหญ่เนี่ยขุดเจอเขาก็ไปเก็บไว้
ครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับคุณวีรพงษ์เกตถนอมนะครับซึ่งก็เป็นผู้ประสานงานของชุมชนที่นี่นะครับแล้วก็มีตำแหน่งอื่นอีกมากมายเลยครับสวัสดีครับคุณวีรพงษ์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้จะพาเราไปไหนอีกบ้างครับนอกจากปราสาทเขาน้อยสีชมพูที่นี่แล้วนะครับเพราะว่าอีกหลายที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับผม
ครับก็เสร็จจากตรงนี้นะครับเที่ยวชมปราสาทเขาน้อยเสร็จก็จะไปต่อที่หอวัฒนธรรมไทยยอนะครับที่ตั้งอยู่ที่โรงเรียนอปปคลองน้ำใสนะครับ
ค่ะ
ครับเสร็จจากตรงนั้นก็จะไป วัดกุดหินนะครับวัดกุดหิน ที่ค้นพบเสาหินศิลาแรงนะครับ ครับโบราณนะครับเสาโบราณแล้วก็จะไปต่อที่วัดเกิดน้ำใสครับซึ่งมีพระ108นะครับ
ค่ะ
ครับน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปแต่ละที่ด้วยกันเลยนะครับ
ค่ะ